ส่วนหุ้นไทยเช้าวันนี้แน่นอนว่าบรรยากาศการเมืองยังคงปกคลุมอยู่นะคะ แกว่งตัวในขาลงมาตั้งแต่เปิดตลาดลงไปลึกๆนี่ประมาณ 6-7 จุดนะคะ แล้วก็สามารถดีดกลับขึ้นมาได้ ตอนนี้ติดลบไป 1 จุดค่ะ อยู่ที่ 1,212.6 จุด แล้วก็ยังมีความกังวลเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด-19 นะคะ ที่ต่างประเทศ มีเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐยังไม่แน่นอนค่ะ ส่วนประเทศไทยเองก็ติดตามทั้งวันนี้พรุ่งนี้ในการประชุมสภาสมัยวิสามัญและนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ลาออกตามข้อเรียกร้องนะคะ ก็เลยน่าจะทำให้การชุมนุมยืดเยื้อเข้าไปอีก เงินบาทค่ะ เปิดมาวันนี้ก็เลยอ่อนค่านะคะ 31 บาท 30 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ก็มีบาทยังเคลื่อนไหวผันผวนตามทิศทางตลาดหุ้นค่ะ ราคาทองคำเช้าวันนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ทองคำแท่งขายออก 28,200 บาทนะคะ ในช่วงแรกที่ประกาศตอนเช้า แล้วก็ลบมาประกาศอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้อยู่ 28,150 บาท และทองรูปพรรณก็ลบ 50 บาท ขายออก 28,650 บาทต่อบาททองคำค่ะ